เป็นจังไดล่ะ
หาหมอเรียบร้อย ฮะ
ครูคนอยู่หุ่นมา
บิ๊กบ่
เออ
<laughs> บ่เป็นหยัง
ว่า
อืม สบายแล้ว
เออ ต้องรู้บอก
เออ แฮ่งเป็นระเบียบตัวไปเป็นทหาร
อืม
ตื่นเช้า
อืม
ตีห้าเขาก็ปลุกแล้ว
อืม
ออกกำลังกาย
เออก็ลองมือละจ้ะ
<laughs>
เออ
บ่เขาผิดสังเกตเอานะ
เออ
ว่า มันเป็น
ใครจะดองนะบ่โดนตีได้ครับบ่
อือ
เออ
ที่ว่ามีความ
เขาบ่ตีดอก
มีความผิดบ่
เออ
บ่มีระเบียบเขาก็แค่บ่ให้โทรศัพท์
ทำโทษ
อืม
อืม แต่ว่าบ่เป็นหยังเดะล่ะได้โทรศัพท์แต่แต่รอบแรกหั้นแหละ ถ้าผู้ใดที่ผิดกฎระเบียบเขาก็บ่ให้
อันคนที่ยังว่าคนตื่นสวยหวะเขาก็
คุยโทรศัพท์ อืม
หาตัวกันนะ
ไปจั่งซั้นก็บ่
อืม
สวยแหล้ว
ฟังว่าหาละ
เออ
ลูกก็รู้แล้วเขากำลังคอยแล้วหมอก
<laughs>
อืม
อยู่เพิ่นก็พาขึ้นไปเบิ่งหั้นแหละหม้องนอนเพิ่นก็
กำลัง
อืม
หยังก็มีเตียงอันเดียว
เพื่อนยังบ่ได้ออก
กับผ้าห่มผืนหนึ่ง
เออ
หั้นแหละ จะว่าก็ว่าป๊าดผู้ใดนอนดิ้นก็ตกเตียงหั้นแหละ
จะก้นมัน
เตรียมทหาร
โอ้ยก็หลายหั้นแหล้ว
เป็นห้องเป็น
เป็นร้อยพู้นแหล้ว
เป็นบ้าน
แต่ละ
เอาอันเตียงเดียวหัน
บ่ล่ะก็เตียงไผเตียงมันหั้นแหละ
บ่
อืม
มีเสียงเขา
อยู่ห้องละคนบ่
มีเสียงมีเสียงสองสั่น
บ่แหล้ว ติหลายหั้นแหละห้องหนึ่งหั้น
เป็นชั้น
แต่ว่ามันเตียงไผเตียงมันเตียงนอนผู้เดียวผู้เดียวซี้นะ
อืม อืมอืมอืม
เอาตีนเอาตีนชนกันแล้วหันหัวไปทางนั้นหันหัวมาทางนี้
เตียงนอนผู้เดียวเหรอ
เออ
เขาเฮ็ด แต่ว่าบ่มีหยังเดะเตียงเฮ็ดคนโหลนอยู่หั้นแหละ
เออ
<laughs>
หมอนแล้วจ้ะ
หมอนก็มีอันหนึ่งผ้าห่มอันหนึ่ง
เออ
ผ้าห่มสีเขียวหั้นแหละ เขียวเบิดหั้นล่ะของทหาร
อยู่ติดทางอยู่แบบ
อยู่ติดทางใหญ่เลยแหละ ค่ายทหารเขาน่ะ
เขาบอกแฟนยังบ่ติดต่อกันได้เลย
ก็อยู่หั้นล่ะมันเป็นครูฝึกแล้วบักเฟรมนั่น
บ่
เออเพิ่นโทรหากันอยู่เดะมื้อข้อยไปเยี่ยม
เออ แต่อยู่ในอันนั้นกันหันอยู่ใน
อยู่นั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้เห็นกัน อยู่นำกันนั่นล่ะ
เออหลาย
มันบ่ได้แม่นค่ายน้อยน้อยเนาะ ถ้าอยู่คนละกองพันหั้นน่ะ ก็บ่ได้เห็นกันแหละ ถึงบ้านแล้ว
โอ้ย
กระเป๋ายากับผลึก
เดี๋ยวพวกเขาไปเลย
เจ้านะ
โอ้ย
กระจกก็เอาลงจนว่าสุด ถึงบ้านแล้ว กระเป๋ายา
เอายา
กระเป๋ายาเรา สิเข้าในเลยบ่ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ว้ายน้ำเป็นกระตาก
โอ้
คุณ
กินหยังเรา กินก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละค่ะเที่ยง
อันใต้นึงเจ้าหัวแป้งค่ะ
เมือง <laughs> บ่แม่นสิเป็นอันนั่นดิ
มาละ เที่ยวอันนั้นนะ
สิเอาเป็นอัน
บ่ได้ใส่ส่งขยาว
มึงส่งขาจัน
ปาด
โอ้ยเจ้าตื่นตื่นมาเกาเอาแป้งทา
เข่าระคายแท้
เออ
บ่ได้แล้วใส่ส่งขาสั้น
แต่แล้ว ไม่ใจผมอยากละ
หั่น เอามาพี่บ่
เอามาเปลี่ยน
โอ้ยกระเป๋าบักใหญ่อหลีนี่
ยัดแล้ว
กระเป๋ายาปู่เด้อพี่น้องอันนี้ เต็มกระเป๋าอหลีพุ่น ยาหนึ่งร้อยวัน
ยา มือละม้วนเนาะเราบอกบอก
หมอบ่เชื่อ
เขาเศร้ากินแล้ว
ผลึกอหลีได้ยาหลายคัก
แล้ว เพื่ออะไรเพื่อ
อัน
ได้อยู่
อันนั้นยา พ่นบ่ ในกล่องเป็นกล่องเป็นกล่อง
เออยาพ่น
เรื่อง
แล้ว
เขาถามว่าเบิดบ่เบิดตัวก็ว่าเขาละ
ยาแก้โลหิตจาง
หมอก็เลยเอามาเพิ่มให้อีกสามกล่อง
อืม อืม แล้วก็มีประจำ
โอ้
อันแล้วออกก็บุญนะ แล้วขึ้นตอนนั้นโอ้ยกูจะไหนไปขอโอ้ยรถอันฉุกเฉิน
อันนี้ยาเก่า
มาไว้
อืม
อันนี้
ยาเก่ามัน
แก้อิหยังอัน
ละลายลิ่มเลือดมั้ง
อันนี้นะ
ยากินยามแมลง ก่อนนอน
ละลายลิ่มเลือด
เก็บไว้
สิ
มันเบิด
เพิ่นจะ
เอาข้าวบกขนมา
เพิ่นติดบอกอยู่ตัวนี่ได้ยาบ่ได้อึดได้นี่นี่นี่เยอะแยะอันนี้ยาเก่า
เออ บอยาเก่ากูจัดเอาถุงนี่ไป
บ่
ไปแล้วกูเบิด
อันนี้ใหม่บ่หรือเก่านี่โอ้เก่า
เก่าในถุงนะนี่นี่ซุ่มใหม่นะอยู่พี่
ตัวเก่า ขึ้นแต่กองเหียใหม่
อันนี้
ยาลดความดันนั่นเนาะเก็บไว้
อันก็ยากู
ฉุกเฉิน
ยาก่อนเขาคือบ่
นี่เด้ของใหม่
ของเก่าเนี่ยว่าอันก็เรากูจัดของเก่า
ของเก่า
อันนี้หลังอาหารเช้าเย็นนี่อันนี้มีเช้าแลงนี่ตัวนี้
แม่นบ่
เออ
เช้าแลง
ยาก่อน
โอ้
จะเศร้านะ
พยาบาลงงเลยบาดนี้ยาหลายบาดนี้
จังว่าเราก็ต้องไปเบิ่งหัน
เบิ่งดีๆแล้ว จากอันใดแลงจากอันใดเช้าบาดนี้หลายคัก
อันนี้ก่อน
มันมียาแก้ไอ
นอน ยาก่อนนอนอันนี้
นี่ยาแก้ไอแล้วนะขวดหนึ่ง
มันเบิดอืม
อันนี้ละมั่งนี่เม็ดสีเหลืองนี่
บ่มันเป็นแผงอยู่หันบ่มี มันเป็นแผงอยู่อันนี้ก็ยาอู
นี่ยาแก้ไอนี่
นี่ก็ยาอู
นี่นี่ ยาแก้ไอได้เพิ่มมาใหม่เด้นี่
บ่ยาอันก่อน อาหารยามมื้อเช้า
เพิ่มมายาแก้ไอ
กินมื้อเดียว
ทั้งยาน้ำทั้งยาเม็ดละแก้ไอนะ
แอสไพรินมันแก้หยังแอสไพริน ยาแก้ปวดบ่
ละลาย ลิ่มเลือดบ่ซองสีขาวๆนี่
อันนี้ก็ยาอีก
ชอบเก็บไว้กินเถอะ
ยากินละมั้งเบะตัวนี้
ยาแก้เลือด
ชงน้ำเห็นเขาบอกว่าชงน้ำเด้
ฮะเลยส่งน้ำยาอีหยังก็หอม บักเมิดมันก็มาปั่นกินอยู่เลย
ยาเลือดจาง ยาคลายเครียดคือยานอนหลับล่ะ
หนึ่งซองละลายน้ำครึ่งแก้ววันละสามครั้งเช้ากลางวันเย็น
ฮะละ เออ น้ำเขียวๆ
อืม
เอายาน่ะมันมี
เอากินมื้อละสามเทื่อตัวนี้ใส่แก้วใส่น้ำให้เรากิน
นี่ตัวนี้ ยาก่อน อาหาร
โอ้ยมีแต่ยาบ่หั่น
ทำให้เสมหะที่เหนียว
นี่มันเนี่ย
ขับออกได้ง่าย
เออ
ยาก่อนเขา
เออเขาให้มาเป็นกล่องเลย
ยากินแก้เสมหะ ขี้กระเทิด
อืม เออเพราะว่าเขาถามอยู่เด้ว่า ยามละไอแล้วมีเสมหะบ่มี มีเสมหะตลอด เออ จักยาหยังต่อหยัง
ถ้าบ่ให้กินแล้วก็หาเอา
หลายโพด
มื้อนี้วันที่สิบแปด
เขาเอามาให้เรา
อ่านเบิ่งตัวนี้
ยาย ตัวเดียวกันกับอันนี้กับขาวนี่
อ่านเล่าในเล็บนั่น
ถ้าบ่ตัด
อาลีว้าย
หมอบอกท่วงอยู่
หมอเว้า
อืม กูก็บอกอยู่อ้าวมันมีแต่เล็บหักก็ระดับ
แล้วเอาไว้ <laughs>
เดี๋ยว
เจ้าล่ะจัดการแล้ว
โอ้กูหนีบ่ได้บ่มันหยัง
มันแข็งเนาะ
ผมหาแล้ว ลูกหมู
แข็งอะลีแล้วตัดบ่เข้าแล้วเขา
ผมมีอารมณ์ดียังหาเอาลูกหมูมาตัด
ต้องซื้อมีดตัดใหญ่ล่ะบอกอีนางแหม่ม
คำว่าเอามีดตัดอัน เล็บ
อุ้ย
มันจะสิตัดได้มันแข็งเนี่ย
บอกนางแหม่มซื้อมีดตัดใหญ่นั่นมา
อืม
มีดตัดเล็บอันใหญ่ๆหั่น
ถ้าสิจงไว้เล็บมือคือกันแหละจะว่ากูว่าโอ้ย
จั่งสิหนีบได้